หมายเลขสิบสามครับยู
ลงไปยังวะ
ครับ เป็นห้าประตูต่อสามแล้วนะครับตอนนี้
อ้าว
ครับ
พี่โพสไปเอากล่องมาตีดี
เอาละครับ น้องตูมตามจะทำยังไงครับตูมตามจะทำยังไงจะแก้หมากยังไงครับตอนนี้สวมวิญญาณโค้ชอยู่
ทันทันทัน
น้องตูมตามจะทำยังไงครับตอนนี้ห้าประตูต่อสามแล้ว
ใครถ่ายใครส่งมาให้ฉันบ้างนะเมื่อกี้ฉันเห็นหลายรูปเลย
โค้ชตูมตามครับ แก้สถานการณ์ยังไง
ภาพนางสนมมาเหรอ
อ้าว ทีมรวมดารานั้นสามารถเพิ่มได้หนึ่งคนนะครับทีมรวมดารา ทีมรวมดาราสามารถเพิ่มได้หนึ่งคนครับ เป็นแปดต่อสิบสองครับ อ้าวมาแล้วครับโค้ชสมเป็นนี่เป็นสมเป็นแล้วครับนี่ตุ้มตามครับ ได้บอลมา ได้บอลมายิงยาวโยกออกไป ยิงทีหนึ่งโอ้โหไปติดไผ่ครับโอ้ย สังเกตผู้เล่นของทีมเด็กชายบ้านปากเกร็ดนะครับ ความสูงนั้นไม่เกินเอวครับ
อัดเหนื่อยเหนื่อยตามมาเลยแต่หน้า
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผลิตภัณฑ์ของอาดิดาสนะครับที่ให้การสนับสนุนในการกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับมี Men's Health ที่ไหนมีอาดิดาสที่นั่นนะครับ อุปกรณ์กีฬาทุกอย่างครับ
เคนโคตรฟิตเลยอ่ะ
สแน็คครับได้บอล
หนุ่ม Men's Health อ่ะ
สแน็คได้บอลอยู่หลบหลบน้องๆครับนี่
ลงตั้งแต่ต้นยังไม่หยุดเลยนะเว้ย
เห็นตัวเล็กอะโลดใจบอลนอนเลยครับมาไอ้เต้มาเต้เห็นโลดมานี่ละนอนแย่งบอลเลยมา
วันนี้ได้บอล
ไม่กลัวโดนทับเลยครับลูกนี้
อ๋อไม่ใช่นะเพชร
เพชรครับเพชรเอาสองต่อหนึ่งครับเพชรจะไปรอดไหมไม่รอด โอ้ได้บอล นะโยนยิงยาวมา ผู้รักษาประตูของทีมรวมดารานั้นจะมาไม้ไหนก็แล้วแต่ขอนอนไว้ก่อน <laughs> ล้มนะครับล้มนอนนอนล้มรับบอลนะครับ นี่ครับทีมรวมดารานั้นนำทีมโดยตูมตามเดอะสตาร์เจ็ดนะครับนี่ได้บอลมาแล้วครับได้บอลแล้วตูมตามได้บอลแล้วโยนบอลออกมา อ่า ติดผู้เล่น
เฮลอะ ได้ตั้งแต่ต้นยังไม่ออก
สิงห์น้อยครับได้บอล ไปติดเพชรครับ อ้าวเพชร โดนสกัดนะสิงห์น้อยสิงห์น้อยได้บอล สิงห์น้อยได้บอลอยู่ มาให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเบอร์จับบอลได้คลิกหลบไปโดนหลบตุ้มตามตุ้มตามตามบอลอยู่จริงเลยเต้รับบอลมา ลูกนี้เป็นการออกข้างไปเป็นการเตะมุมนะครับ
ทั้งสองลูกแน่
ตอนนี้ก็ใกล้เวลานะครับ เวลาก็ใกล้เหลือน้อยเต็มทีนะครับ ก็จะจบการแข่งขันนะครับ ครับหลังจากการแข่งขันนี้แล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะฮะมาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับที่โรงอาหารด้านหลังประชาสัมพันธ์ของเรานี่นะครับ อดามได้บอลอ้าวพี่ทำไมเตะสูงขนาดนั้น <laughs> ไม่เป็นไรครับมาเตะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยกรรมการครับกรรมการครับ กรรมการครับเห็นต่อหน้าต่อตาเลยครับ นับหนึ่งนับสอง เจ็บครับอันนี้เจ็บจริงๆครับอันนี้เจ็บจริงๆครับโดนหัวเข่าพอดีเลยครับ น้ำแข็งครับน้ำแข็งนะครับช่วยประคบก่อนครับน้ำแข็งครับ แพทย์สนามครับแพทย์สนามช่วยเอาน้ำลงไปเทก่อนครับ ที่ขาครับคลึงเลยครับ แพทย์สนามครับแพทย์สนาม